bkjMacService นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีติดตั้งปรินเตอร์กับตัว OS ของ Mac นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Monterey นะครับ เดี๋ยวจะมาติดตั้งกันเลยนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับมาที่นะครับตัว System Preferences นะครับ แล้วก็มา Add Printer เข้าไปเลยนะครับ ครับ เปิดมาแล้วก็คลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ บวกเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็จะเห็นว่าปรินเตอร์เห็นรุ่นของมันนะครับ แต่ว่าเรายัง add ไม่ได้นะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับ เราต้อง โหลดดาวน์โหลดก่อนนะครับ เข้าไปดาวน์โหลดตัว รุ่นของมันนะครับ จาก เว็บของตัวนี้เป็นยี่ห้อ Epson นะครับ เดี๋ยว จะเข้าไปโหลด กันเลยครับ ก็พิมพ์ ถ้านึกไม่ออกก็ Google ก่อนครับ แล้วก็ พิมพ์รุ่นเข้าไปเลยนะครับ EPSON แล้วก็ L360 Driver นะครับ อ๋อลืมไปเราต้องMac ด้วย จะได้เร็วขึ้นนะครับ ก็นี่ครับเจอซีรีส์ของมันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปเลยครับ เข้ามาแล้วก็จะเป็นตัวหน้าของ ตัว หน้าเว็บของ Epson นะครับ ที่ไว้ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มาเลือกระบบปฏิบัติการนะครับ เป็น Mac OS เวอร์ชันไหนนะครับ 10 จุดนะ แล้วก็มาเลือกได้เลยครับ มี Windows มี Mac ก็ 11 11x ก็ 11 ขึ้นไปนะครับ Driver นะครับ อันนี้ผมจะโหลดเฉพาะตัว driver มันมาแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดเลยนะครับ อ๋อยอมรับไป อัลโหลดนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ทำการ ติดตั้งนะครับ ตัวปรินเตอร์ ตัวนี้เป็น OS เวอร์ชันใหม่ไม่รู้จะยอมหรือเปล่าค่ะ ก็ตอบยอมรับอย่างเดียวแล้วครับ Install เลยครับ ใส่ password นะครับ ตัวนี้ผมใส่ password ตัวเดียวนะครับ ถ้ารุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ จะตัว Mac จะให้ใส่ password 4 ตัวนะครับ4 character หรือ 4 ตัวอักษร ตัวนี้ผมอัพจากตัวเวอร์ชั่นเก่าขึ้นมานะครับ ผมเลยได้ password ตัวเดียว จะรอติดตั้งอัปเดต เสร็จปุ๊บ ขั้นตอนนี้ต้องรอนะครับ ในขั้นตอนการติดตั้งตัวปรินเตอร์นะครับเราต้อง เสียบสาย USB แล้วก็เสียบปลั๊กเปิดเครื่องนะครับ แล้วเครื่องมันจะ detect ตัวปรินเตอร์ออกมาให้นะครับ เราจะเจอแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา add ใหม่นะครับ เห็นไหมครับ พอเรามาคลิกรอบ2นี้นะครับพอมาคลิกรอบ2ปุ๊บแล้วก็จะตัว add ADD เนี่ยจะขึ้นเป็นสีเทาสีดำขึ้นมาให้นะครับจากปกติตอนแรกมันจะขึ้นเป็นสีเทานะครับเราไม่สามารถ add ได้นะครับเราต้องไปดาวน์โหลดตัวปรินเตอร์ก่อนแล้ว setup ลงไปปั๊บแล้วก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาแล้วทำการ add เข้าไปเลยครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับแค่นี้เองนะครับสำหรับการติดตั้งตัว ปรินเตอร์นะครับโดยที่เราไม่ต้องหาแผ่น driver อะไรนะครับเราแค่มีอินเทอร์เน็ตนะครับเสียบสาย USB เข้าไปปุ๊บปรินเตอร์รุ่นไหนที่ support นะครับก็จะสามารถ setup ได้เลยครับแล้วเครื่องมันจะบอกรุ่นได้เลยนะครับบอกรุ่นมาปุ๊บแล้วก็ไปตามดาวน์โหลดเอารุ่นนั้นเข้ามาติดตั้งนะครับ โอเคนะครับแค่นี้นะครับวันนี้ คลิปง่ายๆนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันไว้นะครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ